ไปเที่ยวกันจ้า เราจะไปกันที่คอสตาริกา ที่นี่ก็มีจุดให้รอ tram นะคะ พี่หล่อจะเดินแต่เราไม่เดินนะคะ เราเหนื่อยแหละ เห็นไหมเหลือแต่ซื้อหวยบ่ถืกถ้ากูย่างอีหลี ไปตึก3เดินต่อไปจ้ะ แรงผัวก็อยากย่างซะเหลือเกิน เรามีเวลากินข้าวเหลือเฟือนะวันนี้ออกเร็ว boarding กันตอน 10:25 นาทีนะคะ เครื่องเริ่มบินตอน 11 โมง เราก็จะใช้เวลาในการนั่งเครื่องบินประมาณ 3 ชั่วโมงด้วยกันนะคะ เวลาที่ฟลอริดาก็จะเร็วกว่าที่คอสตาริกาประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ และเรามาถึงคอสตาริกา เวลาท้องถิ่นที่เวลา 11:55 นาที
วิวที่เราเห็นวิวแรกนะคะ ก็เป็นวิวภูเขา แล้วก็บ้านของผู้คนที่นี่นะคะ ก็ไม่มีตึกระฟ้า
มาปิดกั้นวิวสวยๆนะคะ ทุกคนมองเห็นภูเขาชัดเจนสวยงามมากๆเลย มาถึงแล้วนะคะ ที่นั่ง JetBlue มีที่วางขาเยอะมาก ดูนะคะทุกคน วางกระเป๋าได้ด้วย เมื่อก่อนมันไม่ได้กว้างอย่างนี้นะ ดูสิ กระเป๋าเดินทางวางได้เลยอะวางแบบนี้ก็ได้ดูดิ โอ้ยเสียมาเลิศแหละ เหลือเฟือมากมาย อินเทอร์เน็ตที่สนามบินซานโฮเซดีกว่าที่ฟอร์ตลอเดอร์เดล <laughs> ที่นี่คนมารอกันข้างนอกตึกนะทุกคน แอร์ก็ไม่มีร้อนก็ร้อนก็มารอกันข้างนอกได้แหละ มาถึงแล้วนะคะ เราจะไปเอารถเพราะว่าเราเช่ารถไว้นะคะ ราคารถถูกมากตกวันละ8 เหรียญ ถ้าช่วงไม่ยุ่งก็ประมาณ3 เหรียญนะ เป็นรถบัสนะคะที่มารับคน แต่เรานั่งรถตู้สีเหลืองๆส้มๆนะคะ สังเกตนะคะ ประเทศนี้จอดรถหันหน้าหันหลังไปทางไหนก็ได้เหมือนกับเมืองไทยเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นรถประจำทางนะคะ
ได้รถแล้วเราก็มาหาอะไรกินข้าวก่อนที่จะออกเดินทางนะคะ ร้านนี้ได้ 5 ดาวก็เลยพากันมา ก็รู้สึกว่า เอ๊ะทำเลก็ไม่มีอะไรมากมาย ทำไมได้เยอะนะ มาดูอาหารของเขานะคะ น่าทานมาก
อาหารเรามาแล้วนะคะ มาชิมกันอร่อยไหม This is my chicken. อร่อย เนาะ อันนี้เป็น tomato อันนี้ อร่อย อร่อย อันนี้เป็นผัก Good เลมอนเนดที่นี่อร่อยมาก ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมร้านได้5 ดาว
คุณสามีได้กาแฟนะคะบอกว่าอร่อยมาก จากนั้นนะคะเราก็เดินมาที่มอลล์นะคะ มาซื้อ eSIM อินเทอร์เน็ตที่เราใช้กันนะคะ ก็จะมาซื้อ local เพราะว่าจะถูกกว่าซื้อที่สนามบินหรือว่าซื้อจากอเมริกานะคะ
โอ
เสร็จแล้วก็มาหาผล
้ ผลไม้3,000 4,000 เลย
ไม้ซื้อน้ำนะคะ ดูราคา 2,000 3,000 4,000 6,000
อันนี้ก็คือเป็นเงินโคลอนนะ
ค่าเงินของเขาเป็นค่าเงินโคโลเนสคอสตาริกานะคะ
เค้กชิ้นละ 5,000
เรียกสั้นๆว่าโกลอนนะคะ
ชิ้นละหมื่น
ก็ 1 US ดอลลาร์เท่ากับ
พระเจ้าจอร์จ
505 โกลอน
ก็อันนี้ก็จะตกประมาณ3เหรียญ ประมาณ3เหรียญนะคะ อันนี้ก็ไม่ถูกนะ แพงกว่าอเมริกาด้วย เพราะอเมริกาชิ้นละประมาณ8อันนี้มัน11 กว่าๆเนี่ย พวกชีส
มองเห็นราคาแล้วเหมือนจะรวยมากใช่ไหม แต่พอมาดูอัตราแลกเปลี่ยนก็ หลายอย่างก็ถูกกว่าที่อเมริกานะคะ โอเค หลายอย่างก็แพงกว่า แล้วแต่ชนิด น่าจะเป็นอะไรที่ import เข้ามาก็จะแพงนะคะ ราคาไม่ต่างกันมากนะคะกับที่อเมริกา ก็น่าจะเป็นสินค้า import นะคะ ก็จะแพงหน่อย
ซื้อสเปรย์กันยุงเล็กๆไม่มีนะคะ
สเปรย์กันยุงจริงๆไม่ต้องมีเลยนะคะ เราขึ้นไปบนภูเขาแล้วไม่มียุงกัดเลยอะตัวเอง ดีมากๆ อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็น rainforest ที่น้ำไหลตลอดเวลานะคะ มันก็เลยไม่มีแหล่งเพาะพันธุ์ยุง เดินไปเดินไปกลางค่ำกลางคืนนั่งเล่นกันไม่มียุงกัดเราเลย เลิศอะ ตอนนี้ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเดินกลับไปที่รถเธอดูสภาพถนนเมืองอุบลบ้านฉันคักๆ บางหม่องบางส่วนก็คือกรุงเทพนะคะ เพราะว่ามีการล้อมหนามหมากจับไว้ข้างบนห้วยเทื่อหนึ่ง
เป็นรถเก๋ง มอไซค์ข้างหลัง
เขาก็มีการกลัวว่าควรจะมาขโมยของเขามีความเป็นส่วนตัวอย่างเงี้ย มีรั้วกั้นนะ กรงเหล็ก ตอนนี้เราก็ออกเดินทางกันแล้วนะคะ เพื่อที่จะออกจากเมืองใหญ่ เดินเมืองใหญ่แค่ช่วงมาจากสนามบินมากินข้าวเดินรอบๆเนี้ยก็พอแล้วนะคะ บางส่วนของเมืองก็จะคล้ายๆกับสลัมบ้านเรา ฉันก็บ่ค่อยมักย่างปานใดเดะสลัมก็ได้ เคยอยู่มาแล้วนะบ่อยากกลับไปอยู่อีกนะคะ ออกมาข้างนอกนะคะ เริ่มมีบ้านผู้คนห่างๆ คนอยู่บ้านเอาสังกะสีมาทำบ้านก็มีเพียบเลยตามข้างถนน ด้วยความที่เป็นภูเขานะคะ บ้านก็จะอยู่ตามขอบถนน แล้วด้านหน้าก็เกยกับขอบถนน ด้านหลังก็ทำเสาขึ้นมาสูงๆ คล้ายๆกับบ้านหนีน้ำนี่แหละ ยิ่งขึ้นป่าสูงยิ่งสวยค่ะ วิวสวยมาก มีน้ำตกมีฟาร์มวัว ฟาร์มผักเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณ 5 โมงเย็น แต่ว่าพระอาทิตย์ไม่มีแล้วค่ะทุกคน ผิดคาดมากๆเลยนะคะ เราก็นึกว่ามาที่นี่แล้วพระอาทิตย์มันจะตกดินช้าเหมือนที่อเมริกา แต่ด้วยความที่เป็นภูเขานะคะ มันก็จะบังแสงอาทิตย์ไว้เร็วกว่า ดูพอมืดแล้วมันก็ มองอะไรไม่เจอแล้วนะคะ มาถึงโรงแรมตอนประมาณ สองทุ่มครึ่งนะคะแล้ว ห้องของเราราคาอยู่ที่ 42 เหรียญนะคะ จองมาจาก Agoda
คืนนี้ห้องถูก
แล้วก็เปลี่ยนใจขับรถออกมาจากเมืองนะคะ เข้าป่าแล้วก็สมใจมากเลย
19
คืนนี้เราก็จะนอนกันที่นี่นะคะ รอดูเนาะพรุ่งนี้โปรเจกต์มีอะไรบ้าง อาจจะอยู่ที่นี่ต่อสักคืนสองคืนนะคะ Good night everyone.
นั่ง แต่เขาบอกว่าน้ำเนี่ยมันหนาว น้ำเย็น แต่ว่ามีหมอกดูหมอกนะ สวยมากเหมือนเมืองสามเมือง ดู